ฮิเมจิของบุ๋มบิ๋มโชว์ฟอร์มแจ่มเคลียร์ไซตามะร่วงรอบ สิบหก ทีมวอลเลย์บอลชิงถ้วยจักรพรรดิชัชชุอรนำทีมฮิเมจิโชว์ฟอร์มแจ่มเคลียร์ไซตามะท็อป สาม วีลีกญี่ปุ่นดิวิชั่น หนึ่ง ร่วงรอบ สิบหก ทีมวอลเลย์บอลชิงถ้วยจักรพรรดิการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระจักรพรรดิฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีม ซึ่งวิโตรินาฮิเมจิทีมจากวีลีกญี่ปุ่นดิวิชั่น สอง ที่นำมาโดยบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีพบกับไซตามะอาเกโอเมดิสทีมอันดับ สาม วีลีก หนึ่ง เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีผลปรากฏว่าวิกตอรินาฮิเมจิเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเอาชนะไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จสำหรับชัชชุอรโมกศรีสาวเก่งตัวตึงหัวเสาติดทีมชาติในวัยแค่ สิบหก ปีต้องบอกเลยว่าเธอมาแรงเกินต้านจริงๆสำหรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนักตบลูกยางสาวไทยที่ล่าสุดเธอพาทีมคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม และเธอยังเป็น เอ็ม วี พี ของเกมอีกด้วยบุ๋มบิ๋มเกิดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์จบการศึกษาจากสถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตมหาสารคาม คณะศิลปศาสตร์ เริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่อายุ สิบ ปี โดยได้รับการสนับสนุนจากคุณพ่อคุณแม่ ครูฝึกและเพื่อนๆ เมื่ออายุ สิบสี่ ปีได้เข้าเรียนที่โรงเรียนเทศบาล สาม วัดชัยนาวาส และได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับต่างๆ จนพัฒนาฝีมือ จนก้าวสู่ทีมชาติไทย โดยติดทีมชาติไทยครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยอายุเพียง สิบหก ปี ลงเล่นในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ในปี สองพันสิบห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ช่วยให้ทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองได้สำเร็จ หลังจากนั้นบุ๋มบิ๋มชัชชุอรก็กลายเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยมาโดยตลอด ลงเล่นในการแข่งขันระดับนานาชาติมากมาย ทั้งวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก และวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บุ๋มบิ๋มชัชชุอรมีส่วนสำคัญช่วยทีมชาติไทยคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปี และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุ๋มบิ๋มชัชชุอรก็มีส่วนสำคัญช่วยทีมชาติไทยคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ได้สำเร็จเป็นสมัยที่ สิบห้า บุ๋มบิ๋มชัชชุอรเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถรอบด้านทั้งการตบบล็อกและการรับบอลสามารถทำคะแนนได้หลากหลายรูปแบบและยังมีลีลาการเล่นที่โดดเด่นและสวยงามทำให้เธอเป็นที่ชื่นชอบของแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกและล่าสุดหลังจากที่ทีมนักตบลูกยางสาวไทยผงาดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม บุ๋มบิ๋มชัชชุอรได้รับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์หรือ เอ็ม วี พี อีกด้วยพร้อมประโยคฟาดเกลียนคีย์บอร์ดที่ทำเอาแฟนลูกยางกดไลค์กันรัวๆอย่างเช่นแม้ใครจะมองว่าจีนใช้ชุด A B C ดี อะไรก็แล้วแต่ยังไงแชมป์ก็คือแชมป์ค่ะ นอกจากนี้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรยังเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและเป็นไอดอลของเยาวชนหลายคน เธอเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กรุ่นใหม่ ที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการฝึกซ้อม และใช้ความสามารถของตัวเอง เพื่อนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติบ้านเมือง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐออนไลน์ และสนุก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ